赤い線の内側までお下がりください。素敵な旅へ気をつけていってらっしゃいませ。お問い合わせはお電話でいちいちごご番観光警察まで。
ก็จะผ่อนถูกลง เดี๋ยวเซลล์เขาช่วยดันเองแหละเพราะเซลล์อยากขายรถ นครปฐมเขาก็บริการดีนะ ที่แบบ โทรเคลมประกงเคลมประกันที่เดียวจบ เฮ้ยซิตี้ซิตี้ไฮบริดมันดีจริงไม่งั้นไม่กล้าแนะนำ สวยมาก ถ้าน้องซื้อเดี๋ยวอะเดี๋ยวอันก็ต้องอยากได้ ไม่ตอนนี้โปรโมชั่นรถมือหนึ่งมันดีจริง ผ่อนต่อเดือนอาจจะไม่ต่างกันมาก เพราะว่าที่แตกต่างกันดอกมือสองมันแพงกว่า
ค่ะแต่มีชิลมาก ยืนคุยเฉยเลย
มือหนึ่งมันลดราคาแล้วตอนนี้เหลือเจ็ดแสนเก้า
ดูกลางไฟสปอร์ต
แล้วดอกเบี้ยมันถูกกว่ามือสอง โอ้โห
นางชิล
พูดแล้วพูดแล้วพี่ยังเสียดาย แต่พี่ออกมาเจ็ดแปดเดือนแล้วไงแล้วตอนนั้นพี่ ขาขาซ้ายพี่ไม่ไหวแล้วอะมันเจ็บขา เฮ้ยแต่ซิตี้อะขับยังไงแม่งก็ประหยัด เฮ้ยแล้วมันสวยรถสวยจริง
ชิลมาก ไม่ออกเหมือนเดิม โอเคไม่ออก
Moment please คุณพี่สักครู่นะครับ ขอแป๊บนึงจ้ะ